เรื่องนี้นะครับคือเกิดเมื่อสมัยเอ่อเมื่อผมอยู่อยู่ม สี่ ครับผมก็คือว่าผมเนี่ยไปเที่ยวกับพี่ๆเอ่อที่เป็นกลุ่มๆด้วยกันเมื่อสมัยนั้นนะครับอ่าแล้วคราวเนี้ยคือผมก็ขี่รถไปสะพานนี้คือเป็นอ่าสะพานของจังหวัดเพชรบุรีอะครับเอ่อถ้าวัยรุ่นเพชรบุรีฟังก็น่าจะรู้ครับ
อืม
เอ่อมันน่ากลัวมากแล้วสมัยก่อนมันไม่มีไฟครับเป็นสะพานที่รถไฟอะตัดผ่าน
ครับผม
แล้วเขาก็มีเรื่องลือกันเยอะแยะมากด้วยความที่ว่าผมอ่ะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมผมก็จะไปนั่งกันกับพี่ๆก็คือสองสามคนอย่างเงี้ยก็ไปนั่งกินเบียร์กัน
อืม ครับผมอืม ครับผม อือฮึ ครับ
คือคือพี่เขาก็เล่าว่าเอ้อพี่ก็มานั่งทุกคืนอะพี่ก็ไม่เห็นเจออะไรเลยเขาก็ลือๆกันเด็กวัยรุ่นก็ไปลองดีกันอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
อ่าเราก็ด้วยความที่เราก็ไปนั่งทุกวันไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งก็ไปช่วงนั้นก็ช่วงเย็นแล้วประมาณห้าหกโมงผมก็ไปนั่งอยู่ก็คือว่านั่งกันเนี่ยคือคนก็วิ่งผ่านเพราะว่าเออมันเป็นสถานที่ที่แบบคนเขาก็มาออกกำลังกายวิ่งลงสะพานขึ้นสะพานอะนะอ่าก็คือคือตรงนั้นแหละคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือมันก็เป็นเป็นพงหญ้าเรียบๆไปคือ
อืม
คือปัจจุบันเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วไงครับ
ครับผม
แต่ตอนนั้นอ่ะเราก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์กัน
อืม ครับ
ก็คือนั่งกินเบียร์เบียร์กลางสะพานเลยก็คือนั่งกินกันไปอย่างเงี้ยแล้วข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่มีใครบนบนบนสะพานเนี่ยคือผมอยู่ตรงกลางก็คือพอมองไปเนี่ยมันเป็นรางรถไฟแล้วก็ข้างๆก็เป็นป่าก็จะไม่มีค่อยมีคนเพราะตอนเย็นเวลาตรงนั้นอ่ะคือมันก็ไม่ไม่มีคนครับคือคนเขาจะเข้าบ้านนอนกันหมดเพราะแถวนั้นมันก็เงียบนะอ่ะคราวนี้ก็นั่งกันไปสักพักหนึ่งจนมาถึงหกโมงตอนนั้นก็ยังมีแดดอยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
แดดยังไม่หุบก็คุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนเฟี้ยงขวดนะครับดังเทะเอ่อพี่พี่นึกออกไหมครับว่าเหมือนเราเอาขวดเบียร์
ผม อืม ครับผม
เฟี้ยงลงไปจากที่สูงอะครับ
อ๋อ ก็คือ
แล้วเสียงมัน
อืม
ตกลงมา
แตกแล้วเทะแบบ
อา
อ๋อ
ครับผม
แบบเราได้ยินทุกคนได้ยินกันหมดผมก็ด้วยความที่ผมก็ได้ยินผมไม่พูดอะไรนะทุกคนไม่พูดอะไรก็เงียบกันสักพักพี่อีกคนหนึ่งเขาก็คุยโทรศัพท์กับแฟนเขาเขาก็เงียบเราก็เงียบเราก็หันมามองกับพี่เงียบแล้วเราก็คุยกันปกติแล้วผมก็แหงนไปดูตรงนั้นมันไม่มีอะไรอะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วขวดแล้วแล้วรอยแก้วแตกมันก็ไม่มีเพราะตรงนั้นนะพื้นตรงนั้นมันโล่งคือถ้าใครเฟี้ยงเราจะเห็น
อื
อืม
อ่ะแต่เสียงมันดังโพะมาจากตรงเนี้ยเพราะผมก็ยืนอยู่อ่ะคือหันไปเนี่ยมันคือเรามองไปเนี่ยมันมันก็เจอแล้วผมก็เลยแบบก็เงียบกันไปอ่าสักประมาณหกโมงเย็นหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งก็ขี่รถกลับผมก็เลยเอ้ยพี่ได้ยินได้ยินเสียงกันป่ะอ่าคราวคราวนี้พวก
ม
พี่เขาก็บอกว่าเออได้ยินได้ยินเหมือนกันทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดเลยขนลุกเลย
ครับผม
บอกว่าพี่ที่คุยโทรศัพท์พี่ได้ยินดังเพะเลยก็คิดว่ามอสเนี่ยเอาขวดเบียร์เฟี้ยงลงไปแต่ขวดเบียร์เรายังกินไม่หมดเลยเหลืออยู่สองขวดก็ยัง
อือฮึ อืม อืม
ครึ่งขวดแบ่งกันกินอ่ะสี่คน
ครับผม
อืม
อย่างเงี้ยก็เลยกินไม่หมดแล้วใครเฟี้ยง
อืม
อื
ข้างล่างก็ไม่มีใคร
อืม อ๋อ หา อ่าคนเขวี้ยงขวดไม่เจอขวดก็ไม่เจอเหมือนกันใช่ไหมครับขวดที่แตกอะไรก็ไม่เจอใช่ไหมแต่ได้ยินแต่เสียง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับได้ยินเสียงดังเพ้แบบทุกคนได้ยินกันหมดเลยคือ้
อืม อ๋อ โอ
คือนะนะผมจำได้เลยนะภาพวันนั้นคือผมก็หันไปมองข้างล่างเพราะว่าเรายืนพิงอะยืนยืนพิงบนขอบสะพานใช่ไหมครับแล้วผมก็หันไปมอง
ครับ อ๋อ อืม อืม
คือว่าอีกวันหนึ่งผมก็ลองมาด้วยความที่อยากพิสูจน์
อืม
ว่ามัน
อยากลองของ
มันมีจริงไหมคือเขาว่าว่าเนี่ยตรงเนี้ยใครๆก็เจอพี่ผมรุ่นพี่ผมเขาทำงานการรถไฟเขาก็วิ่งรถสายตอนกลางคืนเขาต้องผ่านสะพานเนี้ยมา
อืม อืม อืม
มามาเพชรบุรีอย่างเงี้ยนะเขาก็เจอครับ
ครับ
อืม
อืม
อ่าเป็นผู้หญิงอ่ะในเราด้วยเราที่ว่าอยากจะเจอเหมือนกัน เราก็เคยขี่รถไปนั่งคนเดียว อ่าประมาณสองถึงสามทุ่ม
อืม ครับ
ผมก็ไปนั่งเลยรถไฟมันก็มาครับรถไฟขาลงใต้อะมันก็
อืม
อืม
ผ่านมาผ่านมาแล้วก็ มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาก็ขี่รถกันมาเขาก็มากันมาจอดข้างๆผมเขาก็ผมก็ฟังฟังเขาพูดเขาก็เหมือนจะมามีเรื่องกันทำนองเนี้ย
อืม
เพราะตรง
อืม
อืม
นั้นมันไม่มีตำรวจอะเนาะเด็กวัยรุ่นก็
อืม
ครับ
จะมากันจะมามีเรื่องกันอะไรเราก็ได้ยินอย่างเงี้ยเราก็นั่งอยู่ตรงกลางสะพานเลย
อืม
แล้วคราวเนี้ย สักพักหนึ่งอ่ะผมผมนั่งได้สักพักหนึ่งใช่ไหมผมก็นั่งดูดบุหรี่ตอนนั้นดูดบุหรี่อยู่ก็นั่งดูดบุหรี่ไปก็มองเด็กสองคนนี้ก็คิดในใจว่าไอ้สองคนนี้มันจะไปมีเรื่องอะไรกัน
อืม อืม
กันอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เราก็ก็คิดด้วยความสงสัยอ่าเราก็นั่งไปถึงสักพักใหญ่ๆเลยคราวเนี้ยไอ้เด็กเนี่ยมันหันมามองทางผมผมก็หันไปมองทางมัน
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้กลัวว่า
มันจะมีเรื่อง
ว่า ยังไงถ้าถ้าจะมีเรื่องก็มาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จักเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เขาเหมือนเขาตกใจอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็รีบขี่รถไปผมก็งงผมก็หันไปดูข้างหลังแล้วนึกว่าโจรมันมาอ่ะเราก็อยู่คนเดียวแล้วมันขี่รถไปไหนวะอย่างเงี้ยผม
อืม อืม อืม
อืม
ก็งงผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็นั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะทำไมหน้าผมมันเย็นๆแล้วมันเย็นวาบๆเย็นแบบเย็นมากผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็เลยแบบนั่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสามทุ่มผมก็เลยขี่รถกลับ
อืม
อืม
พอขี่รถกลับเนี่ยผมก็หันกระจกอะหันกระจกผมก็มองกระจกพอผมปรับกระจกใช่ไหมกระจกมันเอียงผมก็ปรับให้มันเห็นข้างหลังอะให้ผมเห็นเงา
อืม
<laughs> ผมเห็นเงาเหมือนมีคนเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นนะ
หืม อยู่ อ๋อคือนั่งอยู่ข้างหลังรถเราหรือว่าไงครับ
แต่เห็นเป็นเงา คือคือคือไม่ได้นั่งอ่ะก็คือพอพอขี่รถเลยจะลงสะพานกึ่งลงสะพานปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ผมจะคนอยู่ข้างหลังตรงกลางครับพี่
อื
อ๋อยืนอยู่ตรงสะพาน
ม
แล้วพอคราวเนี้ยผมก็แบบว่าผมก็เลยหันไปดูเฮ้ยผมก็หันไปดูเลยนะว่า
อืม
ว่าคืออะไรแต่
อืมอืม
อืม
ว่าปรากฏปรากฏว่ามันไม่มีมันไม่มีใคร
อื
อืมก็คือเห็นจากไอ้กระจกมองหลัง
ม อืม
อย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อื
อื
มก็เห็นเป็นเป็นยังไงครับเป็นตัว
ม
เป็นเงาหรือเป็นยังไง
เห็นมันเห็นเห็นเป็นเงาอะครับเห็นเป็นเงาลักษณะเหมือนผู้หญิงนะครับแต่ว่ามอง
อื ม
อ๋อ
ไม่ชัดแต่รู้สึกว่าเราเราเหมือนเรารู้สึกนะว่า
อืม
เขาน่าจะเป็นผู้หญิง
อื
อ๋อ
ม
อย่างเงี้ยและ
ครับ
และอีกวันหนึ่งผมก็มาใหม่แต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ
อ๋อ
อีกวันหนึ่งถัดมาก็คือตอนช่วงเช้าผมไปเจอรุ่นน้องคนเนี้ยเขาน่าจะอยู่บริเวณแถวบ้านผมเนี่ยแหละ
ครับ อืม
แล้วผมก็เลย ผมจำหน้าเขาได้ใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยน้องพี่ถามอะไรหน่อยนะ
อืม
เมื่อคืนเอ็งหนีอะไรวะเห็นรีบขี่แล้วเชียนไป โอ้ย
อืม
อืม
พี่อย่าให้ผมเล่า เออเล่ามาเถอะพี่ไม่เห็นหรอกพี่ไม่รู้
อืม
ก็เอ็งหนีไปอ่ะเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
ยืนอ่ะยืนบนสะพานแล้วก็หงายหัวมามองผม
อื
อืม
ม อืม
ก็คือเห็นคือเขายืนอ่ะเขาเขาคือน้องเขาทำให้ดูอ่ะพี่ผมขนลุกแต่ผมไม่กล้าบอกพี่เพราะผมก็ไม่รู้จักพี่เหมือนกัน
อ๋อ อืม
นี่พี่จำผมได้นี่คือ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 พี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ก็ถามว่าเองหนีอะไรเพราะเพราะ
อืม
อืม
พี่ก็ไม่รู้เองมาทำอะไรพี่ก็นึกว่าเองมาถ่ายรูปพี่พี่เป็นคนเพชรแต่พี่ไม่ไม่ได้อยู่ไปอยู่เพชรเข้าใจไหมพี่อยู่อยู่กรุงเทพก็เล่าให้ให้น้องฟังแบบนี้
อืม
น้องก็บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะยืนแล้วก็
อืม
ยืนหันมาทางผมแล้วยืนก้มหัว ยืน
อืม
อืม
แบบก้มก้มหน้ามามามองผมอะผมผมนั่งตรงมอไซค์อยู่พี่พี่นึกออกไหม
อ๋อคือเราเรานั่งอยู่ เรานั่งอยู่มอมอไซค์เรานั่งอยู่ต่ำกว่าเขาใช่ไหมเขาอยู่บนสะพานปะเอ้ยอยู่บนราวสะพานเหรอหรือยังไง
อืม
คือมันเป็นผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นกำแพงอะครับ
อืมครับ
ใกล้ๆจะจบแล้วครับ
เอามีพีคไหม ครับ
พอพอหลังจากที่ผมคุยกับน้องเสร็จน่ะ ผมผมก็ ไปตรงนั้นแล้วผมก็ไปดูไปดูอีกก็คือว่าผมไม่ได้กลัวนะผมก็เฉยๆเพราะผมแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้มาลบหลู่นะไม่
อืม อืม
อืม
ได้อะไรแค่อยากรู้ว่ามันมีจริงไหมเห็นเขาก็ล่ำลือกันเด็กเพชรก็
อืม อื
อืม
ม
ล่ำลือกันว่ามันน่ากลัว
อืม
อืมเอาวันนี้เรามีคุณมอสเข้ามาอีกนะครับโอเค
มีคุณมอสผมเพิ่มมาอีกคนโอเค
แล้วก็
อ่ะก็เดี๋ยวตอนท้ายรายการเล่าอีกรอบหนึ่งโอเค
นะครับผม
ได้
ขอบคุณมาก
อ่า
ครับได้
เลยนะครับคุณ
ครับ
ครับ
มอสครับขอบคุณคร
ขอบคุณมอสขอบคุณครับผม
ครับ
ับ
โอเค
ครับผมครับ
อ่า